คนนี้ไม่เคยถือไมค์เลยเหรอ พอแล้วเหรอ ใคร โกหกท้องเสียเจ็บได้อะไรบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสติลาโกนะคะ มาจากโรงเรียนต้นตันหยงก็คือเป็น
ช้าๆ
ค่ะมาจากโรงเรียนต้นตันหยงค่ะ ก็คือ2 วันที่มาที่นี่ก็คือเรียนใหม่ที่มาอบรมแต่วันนี้ก็คือเราได้รู้อะไรเยอะมากเลยค่ะ ก็ยังมีข้อได้เด็กก็ตอบไม่ได้เราก็ต้องอยู่ในกรอบในเนื้อหาเวลาเราจะทำแบบ
คุณเข้าใจไหมครับผมไม่ต้องการให้คุณกลับไปนอนหลับ ใครที่คิดว่าจะไปทำอะไรต่อ สลับไปจาก เมื่อวานผมเพิ่งไปลานรถคนแต่ละคนชี้ไปคนละทางหมดเลยไปบ้านผอ.ถามว่าจะไปขยายผลที่โรงเรียนต่ออย่างไร
นะคะ ส่วนใหญ่โรงเรียนเรานะคะถ้ามีอะไรนะคะจะเรียกประ เอาประสบการณ์หรือได้ความรู้ในผู้อำนวยการและบุคลากรอิบติดาวิทยาค่ะ
ในห้องประชุม
ใช่ค่ะ
ก่อนจะบอกคุณต้องเตรียมการบ้านเห็นนะเดี๋ยวผมจะถามต่อท่านผู้บริหารท่านด้วยเดี๋ยวผมประชุมที่นั่นแต่ภาพข้อมูลต่างๆที่ท่านได้ไปสรุปเสนอและเหมือนจะน้อยเก่งสักครึ่งหนึ่งของวิทยากรสองท่านนี้ก็ได้เก่งจากเด็กใครตอบได้คำถามนี้
นี่คือเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับ ในเรื่องพิซซ่าถ้าหากดูข้อสอบเนี่ยจะเป็นข้อสอบอบตเหมือนกับว่าเด็ก สัตวะที่ ประมาณนี้นะเพราะหรือว่าสัตว์
มือในการฝึกการคิดวิเคราะห์
ครับผม
ใช่ไหมถ้าเราเชื่อ
โอค่ะมาจากโรงเรียนอัตตอฟีกิยะอิสลามียะค่ะ มีโครงการนี้เกิดขึ้นมานะคะทำให้ได้รู้จักคำว่าพีซ่าแล้วก็จะกลับไปพัฒนาโรงเรียนแล้วก็เด็กที่โรงเรียนได้ยังไงบ้างค่ะ
เทรนและมันได้เป็นเครื่องมือในการฝึกเด็กการคิดวิเคราะห์ ดีไม่ดีไม่ต่างๆมันดีกว่าทำอะไรเหมือนเดิมผมเชื่อเรียนนั้นถ้าเขาสงสัยเรื่องพิซซ่าและกรรมเขาต้องแต่ละท่านต้องไปหาความรู้เพิ่มอะไรวิทยากรจะเสียใจมากเลยเรื่อง PISA-STYLE ใช่ไหมครับต้องมาหาท่าน ถูกไหมครับ ไม่รู้ว่าเอาอย่างนี้คนที่เป็นคนที่ หน้าตาก็ไม่ดีไม่มีเหตุผลเครือข่าย connection นะครับอ๋อแต่นะสิอย่าลืมตา copy and development ถูกไหมครับรถไฟฟ้า
ประโยชน์ที่เราจะได้รับและได้ไปสานต่อขยายผล ก็ คิดว่าวันนี้นะคะเป็นจุดร่วมกับท่านวิทยากรแล้วก็แอบชื่นใจสำหรับคุณครั้งเนี่ยเราคิดไม่ถึงว่าองค์ความรู้ของคุณครูเนี่ยความเก่งของในแต่ละสาระแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวรรณกรรมนะคะซึ่ง คุณครูใน3จังหวัดใจจริงเนี่ยโรงเรียนเอาจริงๆเลยนะคะโรงเรียนในดำริ เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะพอเราไม่เคย
PISA-STYLE พิซซ่า อธิบายไม่เกินแล้วตั้งกล้องตัดต่อโปรแกรมก็ไม่ยากสัก3 นาทีเผยแพร่อ๋อรู้ว่าโรงเรียนนั้นมีประชุมขอไปพูดสักครึ่ง
ก็อยู่ชั้นสองนะครับ
นี้นะคะให้ทุกท่านนะคะช่วยลดแสงหน้าจอแล้วก็ช่วย
พานะครับลองดูนะกิจกรรมจะอยู่ในเฟซนั่นแหละก็จะมีการเด็กๆที่เขาชอบแนวหุ่นยนต์เรามีแข่งหุ่นยนต์นะครับมีแข่ง robot ใครที่ชอบแนวแข่งเกมมี e-sport อย่างวันที่ 14 มกราคมที่จะถึงนะครับ
The sky.
นี้ดวงจันทร์จะหันหน้าหาเราด้านเดียว ตลอดเลยนะคะ
As time passed, we tried to gain a scientific understanding of the other planets beyond Earth. But it wasn't until the late 20th century that our knowledge of the universe exploded with sights and discoveries we had barely imagined.